สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิวคูโบต้า 32 แรงครับผม ตัวนี้เป็น L3218 ครับผม จดทะเบียนปี 62 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม สภาพพร้อมใช้งานสวยๆ เดิมๆครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นตัวรถสีสันเดิมครับผม รถไม่600 กว่าชั่วโมงครับ รถเครื่องเดิม รถไม่เคยตัดท่อน เกียร์ไม่เคยเปิดช่วงล่างแห้งครับ รถไม่ผุนะครับ ท้ายสวยๆ ซีลล้อไม่เคยแกะฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับผม ดันหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน5ครับผม ผานสวยๆครับ เลขไมล์694 ชั่วโมงครับ เครื่องแจ๋วๆเลยครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพสวยๆเลยครับคันนี้ครับผม ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1 กิโล ห่าง3แยกหนองงูเหลือม3 กิโล ห่าง4แยกบ้านจาน7 กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ